ก็ทรงสอดส่องญาณทัศนะ ตรวจดูสัตว์โลกที่ได้รับความเดือดร้อน และก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ ด้วยหัวใจของยอดนักสร้างบารมี ที่ไร้ขีดจำกัด ปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุข เมื่อได้รับทราบด้วยญาณทัศนะของพระองค์ว่า พระเจ้าอังคติราช มีความเห็นผิดอย่างแรง ทำให้ชาวเมืองมิถิลามหานคร ได้รับความเดือดร้อนอย่างทั่วหน้า ก็รีบเหาะมาโปรดด้วยความเมตตา ปรารถนาให้พระราชา ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แต่เมื่อพระราชาได้ฟัง ก็ยังไม่ทรงเชื่อ แถมยังตรัสหยอกล้อ เพื่อที่จะทำให้พระโพธิสัตว์ หมดกำลังใจซะอีก พระโพธิสัตว์ ก็ไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงใช้อุเบกขาบารมี คือการวางเฉยต่ออารมณ์ที่ได้มากระทบ โดยได้แนะนำความรู้สากล ในเรื่องกฎแห่งกรรม ให้พระเจ้าอังคติราชได้ฟัง ด้วยใจที่เป็นกลางๆและในที่สุด สิ่งที่พระโพธิสัตว์ได้พูดออกไป ด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนั้น ก็โดนใจพระเจ้าอังคติราช ให้คิดตามได้ เปลี่ยนมาเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลทันที พวกเราจะเห็นได้ว่าการบำเพ็ญอุเบกขาบารมีนั้น จะต้องเอาแบบอย่างพระบรมโพธิสัตว์ โดยให้ถือหลักที่ว่า เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา แต่เรื่องพระศาสนา ให้เอาอุเบกขาวาง แล้วช่วยกัน ทำให้พุทธบริษัทสี่ เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ เหมือนดวงตะวันที่เป็นดวงเดียว ดังนั้น พวกเราพุทธบริษัทสี่ ก็ควรที่จะฝึกฝนอบรมตัวเอง ให้อย่างดีเยี่ยม พร้อมกับไม่วางเฉยต่อภัย ที่จะเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา โดยมีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองซึ่งกันและกัน พร้อมใจกันแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะรักษาพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่โลกสืบต่อไป ส่วนว่า ในตอนต่อไป จะขอน้อมนำประวัติการบำเพ็ญบารมี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระชาติที่พระองค์ได้เกิดเป็น วิทูรบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยสัจจะบารมี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป